การถ่ายทอดสดในคู่ที่ 2 ครับฝ่ายแดงเพชรรุ่งศิษย์ครูโนด ฝ่ายน้ำเงินนิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ116 ปอนด์ เรามาดูประวัติของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดนะครับนายจักรพงษ์ยับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าคณะครับอาจารย์มาโนชนาคขวัญมีมิสเตอร์มาคุสนะครับเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่พันชิตยิมเกาะสมุย
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกสายยันเรือนเรืองและธีรวุฒิศรีละคร
นะครับชมรมมวยสยามภาคใต้หัวหน้าคณะพี่ดอนสุราชแล้วก็มีท่านสทขาวจิตอาสาบางแก้วเป็นผู้จัดการ ท่านดร.เสงี่ยมบุญมีฤทธิ์ เป็นผู้ให้การสนับสนุนครับ พร้อมด้วยคุณออส สบุญมีฤทธิ์หรือว่าคุณออสจิตอาสาบางแก้วแหละครับเจ้าของกระเพรานรกแตกนะครับ รามคำแหง68ให้การสนับสนุนด้วยนะครับสำหรับนิโรจน์ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สบุญมีฤทธิ์ครับค่ายใหญ่ค่ายดังเลย50 ครั้งชนะ40แล้วก็แพ้10 ครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนั้นแน่นอนนะครับว่าเพชรรุ่งนั้นกระดูกมวยแข็งโป๊กนะครับนิโรจน์นั้นสดขึ้นมาแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งเหนียวแน่นนะครับโคจรมาชกกันถูกที่ถูกเวลาเก๋ากับสดนะครับใครจะเบียดได้ดีใครจะออกอาวุธได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันแล้วครับมวยคู่นี้
โอ้โหรักพี่เสียดายน้องเลยครับอายุห่างกัน10 ปีเลยนะครับ อีกคนหนึ่ง29ครับส่วนน้ำเงินนี่19เก๋าเหนียวเลยครับแดงครับส่วนน้ำเงินก็แข็งแรงครับ มุมแดงนี่2อันตรายเลยนะครับส่วนน้ำเงินก็มีลูกตัดลำตัวครับแหมที่มักจะพลิกเกมแล้วรับอัดฉีดได้อยู่เสมอๆในช่วงหลังๆพี่บอล
ครับเดี๋ยววันนี้ต้องดูครับตามที่คุณเอกแจ้งเอาไว้ครับรางวัลอัดฉีดแจ็คพอตนี่จะมาแตกที่ศูนย์การค้าตลาดดิวันรัชดาหรือเปล่า ก็แจ้งย้ำเลยครับมีรางวัลจากคุณจิ้นเจเจครับจากคุณจิ้นเจเจเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับเข่ารอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทนะครับ โดยเจเจปอไก่ชนที่อุดรธานีแล้วก็ร้านอาหารค็อกเทลซีฟู้ดที่จังหวัดขอนแก่นครับลองขอบพระคุณนะครับ คุณจิ้นเจเจ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับยาดมตราโพเฮิร์บนะครับสมุนไพรไทยก้าวไกลไปทั่วโลกยาดมตราโพเฮิร์บ นี่แหละครับ <laughs> อยู่ในช่วงยกแรกโอ้โหวันนี้ผู้สนับสนุนเยอะเลยครับ ที่สำคัญต้องขอบคุณนะครับทางบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลม นี่ครับแล้วก็อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายนี่ครับ มายกแรก เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้มาถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แล้วครับ ฝ่ายแดงเพชรรุ่งรุ่นพี่ครับดาวดังของนครศรีธรรมราช ส่วนน้ำเงินครับนิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์คนนี้ก็โอ้โห เขาบอกว่าเขาก็เบอร์ต้นๆของภาคใต้เหมือนกันครับจากพัทลุงครับนิโรจน์พัทลุง ดูครับ <laughs> มวยเก่งจากภาคใต้โคจรมาเจอกันรุ่นพี่ขยับเปิดเกมเข้าไปก่อนเพชรรุ่งขยับโหมดยกแรกพักกันแป๊บ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True 5G อยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงกว่าครอบคลุมไปแล้ว 77 จังหวัดทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาว สร้างงานสร้างอาชีพครับ โทรไปที่ 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาว บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะใช้ความสดนะครับเดินขยับเข้าหาเลยครับนิโรจน์มีเจาะยางไปก่อนแล้วก็สายหน้ายาวๆนะครับเบียดเข้าไปเพชรรุ่งยังไม่รีบร้อนรุ่นพี่ก็มีเจาะยางโต้คืนเหมือนกันเกมการชกคู่นี้นี่เชื่อว่าน่าจะเบียดกันสนุกระทึกแน่อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่แหละครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่เน้นกันมาตั้งแต่ยกแรกๆแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับแม่ใครจะรั่วแฟบก่อน แม่กระดูกประสบการณ์แม่ชั่วโมงบินสูงครับไฟแดงรุ่นพี่เพชรรุ่งโอ้ยมาเกือบครับการคอดีที่ติดการครับโอ้โหเมื่อกี้นี่แม่ประมาทกาดตกนิดเดียวรางวัลแจ็คพอตจากคุณจิ้นเจเจเกือบออกเลยครับอ่ะ ขยับมาไม่มีตกใจเหมือนกันครับนิโรจน์นี่นะครับมาจุดเด่นของเขาเลยครับลักต่อยลำตัวโอ้โหดูครับ กล้าออกอาวุธนะครับ ดูครับมาเอาคืนเลยเพชรรุ่ง
เพชรรุ่งนี่ก็มีเตะขวาต่อยขวาคอยบวกอยู่แล้วนะครับได้เปรียบกระดูกมวยการผ่านมวยความเก่าครับแต่ว่ารุ่นน้องอย่างนิโรจน์นี่ไม่กลัวเลยนะครับขยับเข้าไปวงในนี่ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้นะครับเพียงยกที่2นี่ก็ มาเล่นจังหวะฝีมือวงนอกกันก่อนนะครับทักทายกันเจ็บๆโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางที่ต่างฝ่ายต่างโดนโอ้โหพลาดไม่ได้นะครับเพชรรุ่งแข้งซ้ายของนิโรจน์นี่ออกแน่นๆทั้งนั้นนะครับมวยขวานะครับแต่ตีหน้านี่ถือว่าทำผลงานได้ดีแหละครับ
โอ้นี่ครับ <laughs> โอ้โหดูมาพอพี่อาลีบอกปุ๊บโชว์ฉายเลยครับ ไฟแดง เพชรรุ่งศิษย์คุณโนดครับมีมิสเตอร์มาคุสมาสนับสนุนพร้อมอัดฉีดอีกเพียบ ส่วนน้ำเงินครับ เจ้านิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์ นี่ครับมีคุณออส ส.บุญมีฤทธิ์หรือว่าคุณออสจิตอาสาบางแก้วเนี่ยครับเจ้าของกระเพรานรกแตก รามคำแหง68อัดฉีดสนับสนุนมาด้วยมีแฟรนไชส์ด้วยนะครับกระเพรานรกแตก 081-922-1310 ครับแฟรนไชส์นะครับ 081-922-1310 กระเพรานรกแตกโดยคุณออส ส.บุญมีฤทธิ์อ้าวโอ้โหแลกแข้งคนละแข้งคนละแข้งมาช่วงท้ายยก2ขยับหาจังหวะ นี่ครับมาโดนเกี่ยวล้มลงไปครับแต่ว่ามายังไม่เสียหายเพิ่งจะปลายยก2ขยับหมดยกที่2พักกันแป๊บเดียวครับ ตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมนะครับคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยสม OT สม OT ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน B และสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่3นะครับเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นเลยนะครับเพชรรุ่ง รุ่นพี่นะครับไม่สนนะครับจะใช้ความเก๋าในบทรุ่นน้องนะครับเดินขยับเข้าไปนิโรจน์เองก็ชกในเกมตั้งรับแล้วครับมีแข้งขวาแล้วก็หมัดที่คอยบวกอยู่ดูว่าจังหวะนี้ใครหลุดใครหลวมดูนะครับมาแต่ละเม็ดนี่ก็หนักๆแรงด้วยกันทั้งคู่เอามาดูกันที่วงในเริ่มจะปล้ำเริ่มจะขวางไล่แขนสู้กันแล้วครับ ตีนะครับโอ้โหเพชรรุ่งนี่สายนี่ก็ยกเข้าไปนี่ก็สวยแล้วครับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
แข้งขวาครับเตะจ่อไปครับ เจอหมัดซ้ายของนิโรจน์ครับวงในพยายามมัดพยายามล็อก เลื้อยไว้ครับสอดในมาแต่งตัวนานโดนมาก่อนแล้วก็แทงเข่าขวาคืนไปครับนิโรจน์
ดูครับมากลางยก3โอ้โหดูรุ่นพี่ รุ่นพี่ครับเพชรรุ่ง เลื้อยลัดเลาะแต่ว่าในครับว่าในมีเหมือนกันเจ้านิโรธอุ้ยศอกโอ้โหดูครับ ดีครับยังไม่มีแผลแตกวงในอุ้ยมาคนหนึ่งยัดเข่ามาศอกครับตอนนี้ศอกสลับโอ้โหแลกศอกแลกเข่ากันมันเลยครับตอนนี้
โอ้ดูว่าเพชรรุ่งรุ่นพี่นะครับจะมั่นใจเลยครับในความแข็งแรงแข็งแกร่งของวงในนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปมีลูกแทงสวยๆแล้วก็ลูกขวางหน้าไว้เอามาดูครับเดินบ้างแล้วนะครับนิโรจน์โอ้ยโดนแทงซ้ายยัดไส้ไปตรงๆนี่เจ็บแล้วครับดอกนี้แล้วก็ไม่สนนะครับพยายามจะเบียดวงในดูครับเลื้อยเลยนะครับโอ้โหแข็งแรงเหนียวแน่นจริงๆครับ
ในต่อในใครเหนียวกว่ากันครับใครเหนียวกว่ากันตีไปตีคืน แยกมาก่อนครับ เดินเข้าไปเจอแข้งขวาพยายามต่อยขวาคืนไปแล้วก็แหมเพชรรุ่งชิงสับศอกมาเลยครับ ศอกระยะประชิดแกนี่น่ากลัวแล้วครับ มุดไว้มุดไว้แทงขวาครับหูเต็มคำดีเหลือเกินครับ เอาอีกไหมตีขวาคืนครับนิโรจน์
โอ้โหนี่ครับ มาวันนี้ครับ หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชโปรโมเตอร์ดีเด่น2 ปีซ้อนดูครับมาจัดมวยแบบนี้ขยับเสียบเข้าไปโอ้โห มาในมาจัดจ้านเหลือเกินเพชรรุ่งแต่ว่านิโรจน์โอ้โหหลากหลายนิโรจน์ก็หลากหลายครับ
ดูว่าไหนนี่แข็งแรงเหนียวแน่นนะครับเพชรรุ่งพอจับได้นี่เข็นตีเนื้อเนื้อเน้นๆนิโรจน์ก็ไม่สนแล้วครับมีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเกมการยกนี่เร้าใจเลยเอาดูจังหวะบวกศอกแลกกันใครดีใครอยู่วงในก็เริ่มจะไล่แขนกดแขนสู้เหมือนกันแล้วครับนิโรจน์เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่ 4 ครับ
คุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร MC77 ครับเสริมความเป็นชายในตัวคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 ขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่ 4 นะครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับนิโรจน์นี่พยายามจะเดินขยับเข้าหาปล้ำในเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าเพชรรุ่งนั้นแข็งแรงนะครับคอยล็อกแขนไล่แขนเอาไว้แล้วก็ออกมาชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาสวยๆมาดูกันที่วงในดูจังหวะการจับนะครับการไล่แขนโอ้ตีแต่ละดอกก็เจ็บๆทั้งนั้นเลยครับเพชรรุ่งนิโรจน์ก็พยายามจะโต้คืนนะครับไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันไม่ยอมให้กินเปล่าแล้วครับ
แข้งขวาจับได้ครับเททิ้งลงไปครับ โอ้โห ทิ้งไปที่ป้ายไฮพ็อกครับ อ้าวเดินเข้าหาแล้วครับเจอแข้งมาก่อนครับก็พยายามจะเทอีกทีล้มไม่ล้มโอ้ยตัวเองไปโดนเสียบซะโอ้โหแม่คอไก่ครับหายเลย
โอ้โห มาเสียอาการครับแต่ว่ามาไม่สนไม่สนนิโรจน์มาดาวดังรุ่นน้องขยับเปิดเกมหาเรื่องชวนทะเลาะโอ้โหแต่ว่าวันนี้โอ้เพชรรุ่งโอ้โหวันนี้นี่ เก๋าจริงๆครับพี่อาลี
โอ้โหจะหักเขานะครับแต่ว่ามาเสียหลักโดนล็อกคอแล้วก็กระทุ้งเข้าไปนี่เรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆไม่ปนน้ำครับหลังจากนั้นนี่ดูจะช้าไปเลยเอาแต่ก็ยังมีฮึดมีศอกมีหมัดนี่ทีมงานก็สั่งให้เดินแล้วนะครับให้นิโรจน์สู้อย่างเต็มที่แต่ดูความแข็งแรงนะครับโอ้ล็อกเอาไว้ล็อกอยู่ด้วยครับเอาละครับเบียดเข้าไป ไม่ยอมเหมือนกันพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่แล้วครับ
อัดฉีด6กำปั้นด้วยครับ 60,000 บาทครับนิโรจน์ครับ เดินเข้าไปก็เจอแข้งก่อนทุกทีครับ วงในแทงไม่แทงครับ โอ้แกเหนียวครับตีลำบากตีขวาไปโต้คืนด้วยเข่าครับเพชรรุ่ง
โอ้โหดูครับ มาวันนี้ มาเดินเร็วเร่งเกมเข้าไปครับโอ้ยบวกศอกด้วยเอาศอกมาศอกมาผมก็ศอกคืนเสียบเข้าไปนิโรธมาแรงขึ้นมาแต่ว่าเพชรรุ่งครับ โอ้โหดูครับเอาศอกมาศอกเอาอัดฉีดเยอะนะครับอัดฉีดเยอะ
เอาเลยครับพยายามจะเร่งแล้วนะครับในช่วงปลายยกที่4นะครับเบียดเข้าไปนี่ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าครับนิโรจน์มีอะไรนี่งัดออกมาหมดดูว่าเพชรรุ่งก็มั่นใจเหมือนกันชกในเกมตั้งรับมีศอกสลับเอาไว้นะครับไม่มัวไม่ปะทะนี่นะครับหมัดดูวงในเอาเร่งเข้าไปเสียงเชียร์นี่เฮกันกระหึ่มแล้วนะครับในเวทีตอนนี้บรรยากาศนิโรจน์เอาแล้วครับ ถือว่าเกมนี่ยังเร้าใจอยู่แล้วครับยังไม่ห่างครับ
เจียวจ้าวขึ้นมาแล้วครับกองเชียร์ของนิโรจน์ครับเด็กคนนี้ดื้อเหลือเกินครับดื้อเหลือเกิน โดนเทไว้แหมยังเกี่ยวไว้หน่อยครับ เดินเข้าไปแล้วแหม
ยิมโดยคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายเอาโอ้โหเอาชมกันต่อครับยกชิงดำ
เอาละครับมาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับมียาฉีดมาแล้ว 100,000 บาทเลยนะครับให้กับนิโรจน์ทีมงานนี่สั่งเดินสั่งชนอย่างเดียวดูว่าเพชรรุ่งจะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้นะครับต้องขยันโต้เหมือนกันมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้เอานิโรจน์แรงเข้าไปโดนเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปอีกครับ
เดินลุยต่อแล้วครับ ยกสุดท้ายแล้วพลิกเกมได้ไม่ได้ครับตีขวาเข้าไปสับศอกเข้าไปแทงเข่าซ้ายครับนิโรจน์เอาแล้วก็แทงพยายามซอยเอารูปเอาทรงครับ
อัดฉีดเยอะนะครับฝ่ายน้ำเงิน แฟนๆบอกว่าทำให้เหมือนยก4ก็โอเคเลยครับเอาขยับขยับโอ้ย แต่ว่าดูเพชรรุ่งแกก็มาคอยโต้ตลอดเหมือนกันครับตอนนี้
เรียกว่าอาศัยความเก่าแล้วครับล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ยอมให้ นิโรจน์นะครับเบียดฟันศอกต่อยหมัดได้ถนัดนะครับเอามีแข้งขวาไปแล้วดูการยืนมวยความมั่นใจนะครับ เบียดเข้าไปนิโรจน์ก็ไม่ยอมในช่วงปลายยกที่4นั้นหนูถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับก็พยายามจะเร่งเบียดเข้าไปแต่ว่าดูเพชรรุ่งดูจังหวะการล็อกนะครับการไล่แขนดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับมาถึงนาทีนี้
เดินเข้าไปครับเจอลูกทีบีครับติดเบรกเอาไว้เพชรรุ่งดักเสียบขวาครับ ศอกสั้นๆพยายามงัดพยายามสะบัดเข้าไปเลยครับ โอ้น้ำหนักเป็นตัวแปรหรือเปล่าครับช่วงหลังใหญ่พรวดพลาดขึ้นมาทำเกมดูอืดไปครับนิโรจน์
นี่ครับมาแต่ว่า มันอัดโอ้ยโอ้โหแต่ว่ามาเมื่อกี้มาเอาเอียงหรือเปล่าเอียงหรือเปล่าเอาเพชรรุ่งอย่านะตอนนี้กองเชียร์เจียวจ้าวแล้วครับตอนนี้
เอาเลยครับตวัดก้านคอไปนี่ยังไม่เต็มข้อเท่าไหร่แต่ว่าเพชรรุ่งก็ดูนะครับโดนเข้าไปทำท่าจะออกอาการเหมือนกันแต่ยังใช้ลูกเก่านะครับงัดล้มลงไปเอาพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายนะครับเบียดเข้าไปมีหมัดมีศอกเอามาดูกันนะครับยังประมาทไม่ได้เหมือนกันหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
นี่ครับเวลายังมีครับกองเชียร์นิโรจน์บอกมาอีกนิดนึงแข็งใจหน่อยอัดฉีดเยอะอัดฉีดเยอะแรงขึ้ มาหน่อยนิโรจน์โอ้แต่ว่าเพชรรุ่งว่าแกก็โต้โอ้โห ว่ามันสนุกสนุกจริงๆครับ มาเริ่มเห็นเลือดแล้วมาเลือดเลือดเลือดมาแล้วครับโอ้โห มาตาดูครับ สงครามสงบหรือยังโอ้โหนี่ครับมาสร้างบาดแผลสร้างบาดแผลให้รุ่นพี่ได้พอสมควรเลยครับเอาขยับติดเข้าไป โอ้โห นี่ครับมาบรรดากองเชียร์ ของนิโรจน์บอกว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงหรือว่า เอาโอ้แต่ว่านี่ครับเพชรรุ่งไม่ประมาทเลยครับหมดยกสุดท้ายนี่ครับน่ารักครับโอ้นี่ครับรุ่นน้อง ครบยกแล้วก็เนี่ยครับขอเข้ามารุ่นพี่ครับโอ้โหน่ารักน่ารักครับ นี่ฝ่ายแดงเพชรรุ่งศิษย์คุณโนดน้ำเงินนิโรจน์ส.บุญมีฤทธิ์ โอ้ถือว่านี่ครับนำเอานักชกเกรด A ของภาคใต้ครับมาเจอกันที่รัชดาเลยครับใจกลางเมืองกรุงเทพ กรรมการหันไปชูมือให้รุ่นพี่ครับวันนี้เพชรรุ่งศิษย์ครูโนดโอ้โหนี่ครับมาเฉือนชนะนิโรจน์ส.บุญมีฤทธิ์สุดมันเลยครับคู่ที่2เอาพักกันแป๊บเดียว